สวัสดีครับ พบกับช่องสวนคุณพรชัยชาแนลนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเพาะเมล็ดมะละกอพันธุ์แขกดำนะครับ สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับสองร้อยเมล็ดนะครับ เทเมล็ดมะละกอลงในน้ำอุ่นนะครับ แล้วเพื่อนๆก็แช่ไว้แบบนี้สองวันนะครับ พอแช่ครบสองวันเสร็จแล้วเนี่ยก็ปุ๊บเอามาเทลงในภาชนะที่เตรียมไว้นะครับ ก็มีผ้านะครับ ผ้าชุบน้ำนะครับ ผ้าชุบน้ำเทลงไปเลยครับ เทลงไปแบบนี้เลยนะครับ เทลงไปเสร็จแล้วก็ปิดไว้นะครับ ปิดไว้ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ เพื่อนๆก็รดน้ำวันละครั้งนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับเมล็ดมะละกอก็จะเริ่มออกหน่อนะครับ ออกหน่อแบบนี้นะครับนะครับ สี่ถึงห้า วันก็มาเปิดดูนะครับ นะครับ ก็เริ่มมีเมล็ดที่งอกออกมาแล้วครับ เมล็ดที่งอกออกมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็นำลงถุง ลงถุงดำที่เราเตรียมไว้เลยนะครับเนี่ยเริ่มมีหน่อออกมาแล้วนะครับ เราก็เอาลงถุงดำเลยนะครับ เอาลงถุงดำนะครับ ถุงละสามเมล็ดนะครับ เอาลงไปถุงละสามเมล็ดนะครับทำไมต้องเอาลงสามเมล็ดครับมะละกอเขามีสามเพศนะครับ มีมะละกอเพศเมียเพศเมียมีมะละกอเพศผู้ แล้วก็มีมะละกอมีมะละกอเพศสมบูรณ์เพศนะครับ หรือว่าเพศกระเทยนั่นเองนะครับเอาลงไปแบบนี้นะครับถุงละสามเมล็ดนะครับ เมื่อมะละกอโตขึ้นมานะครับ เราก็จะได้คัดเลือกไว้นะครับ คัดเลือกเฉพาะที่เป็นต้นสมบูรณ์เพศเอาไว้นะครับ มะละกอเราก็จะลูกยาวนะครับ ตัวผู้ตัวเมียเราก็ตัดทิ้งนะครับ อพอเอาลงถุงแล้วนะครับ ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ หนึ่งสัปดาห์เขาก็จะเริ่มงอกมาเป็นต้นให้เราเห็นแล้วเนี่ยครับเนี่ยครับมะละกออายุหนึ่งสัปดาห์นะครับ เริ่มงอกขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วนเมล็ดไหนที่ยังไม่งอกแล้วก็เอาผ้าบ่มไว้เหมือนเดิมนะครับบ่มแช่ไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วเขาก็จะค่อยๆงอกนะครับ เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ